สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ DCA หุ้น RPH ร้อย หุ้นต่อสัปดาห์ EP เจ็ด นะครับผม ต้นกล้า Start to Add ครับ วันนี้ผมมาอัปเดตพอร์ตแบบตรงไปตรงมาเหมือนเดิม ว่าพอร์ตของเรามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างในรอบสัปดาห์นี้ ก่อนอื่นเลย สัปดาห์นี้ตลาดยังมีความผันผวนอยู่พอสมควรนะครับเซ็ตก็มีการแกว่งลงไปพอประมาณ นักลงทุนหลายคนอาจจะรู้สึกกังวล แต่สำหรับผมที่ใช้แผน DCA แบบระยะยาว เน้นสะสม ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเก็บของเลยครับ เพราะเวลาตลาดอ่อนตัว ราคาถูกลงนิดหน่อย มันทำให้เรามีโอกาสลดราคาเฉลี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม วันนี้ผมก็ทำตามแผนเหมือนทุกสัปดาห์นะครับ ซื้อ RPH เพิ่มอีก ร้อย หุ้นที่ราคา สี่จุดเก้าสอง บาททำให้จำนวนหุ้นรวมตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อย หุ้นแล้วครับ แล้วราคาเฉลี่ยของพอร์ตก็ขยับลงมาที่ ห้า บาทพอดี จากเดิมสัปดาห์ก่อนอยู่ที่ ห้า บาทหนึ่งถือว่าค่อยๆ ลดลงทีละนิดตามแผนเลย ส่วนพอร์ตตอนนี้มีผลขาดทุนอยู่เล็กน้อยนะครับ ประมาณลบ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์หรือราวๆลบ ห้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง ถือว่าเบามาก ถ้าเทียบกับการลงทุนในหุ้นรายตัว ที่บางทีอาจจะติดกันหนักเป็นหลายสิบเปอร์เซ็นต์แต่ของเราใช้วิธีสะสมแบบสม่ำเสมอทำให้ความผันผวนค่อนข้างน้อยครับ ผมอยากย้ำอีกครั้งว่า ซีรีส์นี้ตั้งใจจะให้ทุกคนเห็นภาพการลงทุนจริง ๆ ของนักลงทุนตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ที่ไม่ได้ใช้เงินก้อนใหญ่อะไร แต่ใช้วินัยและความต่อเนื่องเป็นหลัก ร้อย หุ้นต่อสัปดาห์ อาจจะไม่ได้เยอะ แต่ถ้าทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ปีหนึ่งก็สะสมได้ ห้าพันสองร้อย หุ้นนะครับ และถ้าทำหลายปี พอร์ตมันจะโตขึ้นแบบที่เรารู้สึกได้เลย สิ่งสำคัญของ DCA ไม่ใช่ว่าตลาดขึ้นหรือลงในระยะสั้น แต่คือการกำหนดแผนแล้วทำตามแผนตามกำลังของเรา ซื้อสม่ำเสมอ ไม่ไล่ราคา ไม่ตกใจขายตอนตลาดลง แต่ให้ตลาดทำงานให้เราในระยะยาวแทนครับ ก็หวังว่าการอัปเดต EP เจ็ด นี้จะช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนที่เพิ่งเริ่มต้น หรือคนที่รู้สึกว่าพอร์ตแดงแล้วเริ่มท้อ ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้ว การลงทุนมันคือการเดินทางยาวๆ ไม่ใช่การแข่งขันในระยะสั้นครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ EP แปด นะครับผม Glass Start to Add ครับ ขอบคุณมากที่ติดตามครับ